ใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะห่างกับน้องประมาณสองเดือนแล้วมั้งครับ
อา
ใช่ครับพี่
สองเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ได้ได้ได้ติดต่อกันหรือว่าได้พูดพูดคุยกันบ้างหรือเปล่า
เออจริงๆพูดคุยกันแทบทุกวันนะครับแต่ว่าจะคุยเฉพาะเรื่องน้องไนล่าเพราะว่าเลี้ยงหมาด้วยกันไง
อืม อา
ก็เวลาจะคุยก็จะคุยเฉพาะแบบเรื่องหมาเพราะว่าทุกวันนี้เหมือนมีลูกกับพี่ก็สลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดผมทำงานเยอะก็จะไปส่งที่บ้านน้องก้อยครับถ้าน้องก้อยทำงานเยอะผมก็จะไปรับน้องหมามาไว้ที่บ้าน
อา อา อืม อา
มันผ่านระยะทำใจหรือยังคะนิกกี้คะ
หลายคนอาจจะมองว่าความ
อะไรนะครับ
ผ่านระยะทำใจมาหรือยัง
ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วเพราะว่าน้องเขาก็มีความสุขผมก็มีความสุขแล้วครับเพราะว่าสองเดือนแล้วพี่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อา อา อา
เรียกว่าพอ move move on ได้ไหม
move on ยังไม่ได้ดีกว่าพี่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากคุยกับใครอะไรเงี้ยครับ
อาแต่มันไม่
แต่เห็นว่าก็ไปเจอกันบ่อย
บ่อยเออ
เจอกันก็เจอเฉพาะส่งน้องหมาครับพี่แล้วก็มีมีเจอกันรอบเดียวก็คือเจอกันตอนที่เขามาทานข้าวแล้วก็ผมเอาหมาไปอาบน้ำ
และ อา
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียว
อ่า
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดียวแต่ว่าบางครั้งเวลาไปส่งน้องหมาที่บ้านก็จะเจอเขาก็มีบ้างครับ
เออ
แต่วันเกิดก็จะมีการอวยพรให้ให้กันและกันน่ะแหละวันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกัน
อะไรนะครับ ใช่ใช่ใช่พี่เพราะว่าไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันในมองกล้องนี้มันมีหลายกล้อง
อา
อ๋ออ๋อ
เออ
เพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกันไงพี่
เออ
อืม
เราก็แบบว่าเลิกกันดีอะ
อา
ยังแบบว่าห่วงใยกันแบบคุยปรึกษากันตลอดครับ
อืม คำว่าห่วงใยกันอาจจะทำให้หลายคนคิดว่าเอ๊ยอาจจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม
เออ
อันนี้กลับมาคืนดีได้ไหมมันอันนี้ผมมันไม่ได้แบบว่าอยากตอบแบบดารานะพี่
อ่า
แต่
เออ
อนาคตอันนี้พูดจริงเลย
อา
อันนี้พูดจริงเลยถ้าเกิดแบบว่าวันหนึ่งเขาอยากกลับมาแล้วก็ผมอยากกลับไปคบกับเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อนาคตเลยครับอันนี้
อานะ อืม เรายังไม่คิด
เรียกว่ามีโอกาส return ได้
เพราะว่าผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะถ้าผมมองนะเพราะว่าเขาก็เคยพูดว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาส
อืม
เออ
อืม
ใช่พี่แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดน้องเขามีความสุขอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ให้เขาน้องเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปก่อน
อา
เออ
ส่วนเราก็โอเคตอนนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วจะอยู่แบบไม่มีใครเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับพี่
เราไม่มีใครจริงเหรอ
จะอยู่แบบไม่มีใครเงี้ยเหรอ
อยู่แบบไม่มีใครเหรอพี่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากมีแฟนนะพี่เพิ่ง
นิกกี้ไม่มี อืมนิกกี้ไม่
เออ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 
เลิกเองเพิ่งเลิกมาแบบว่าสองเดือนอะแล้วก็
เออเออ
อ่า
ผู้หญิงเขาก็น่าจะกลัวเราด้วยมั้ง
อืม
อา
เพราะว่าภาพลักษณ์เราก็ดูเป็นว่าผู้ชายเจ้าชู้ไง
เออ
จริงๆถาม
อา
ใช่พี่
ที่ระหว่างทางมาเราได้มีการไปง้อเขาไหมหรือว่ามีการไป
เออ ตั้งแต่แยกกันมาสองเดือนเนี่ย
ปิดรอยรั่วตรงไหนไหม
คือโทรหาเขาช่วงแรกๆครับพี่โทรหาเขาช่วงแรกๆครับแต่ว่าเราก็ดูแล้วว่าถ้าเกิดเราแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยน้องเขาน่าจะแบบสบายใจกว่า
อืม
อ๋อ
ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นน้องเขามีความสุขแล้วก็โอเค happy อยู่อย่างงี้ก็โอเคครับ
อืม
ยัง support เรื่องงานกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ก็ support กันตลอดครับเรื่องงานครับ
อืม
นิกกี้แสดงว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลย
เอาไปเลย
ยังเลยพี่เพราะว่าเพิ่งเลิกแค่อ๋อขอโทษทีเลย
ตังค์เลย
อ๋อ เพิ่งเพิ่งอะไรนะครับอ๋อมองตรงเพิ่งเลิกแค่สองเดือนไงพี่ก็เลยแบบว่ายังเลยยังไม่ได้แบบว่าอยากมีแฟนเลยครับ
อย่างเรื่องราวต่าง
อย่างนิกกี้ได้ถามเขาบ้างไหมว่าแบบได้ถามเพื่อนเขาบ้างไหมว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เลยครับพี่ผมไม่ได้แบบว่าติดต่อใครเลยครับถ้าเกิดคุยก็คุยเฉพาะกับแม่น้องก้อยครับแล้วก็คุยกับน้องก้อยครับกับเพื่อนๆเขาผมไม่ได้ติดต่อ
แล้วแบบทางก้อยคือสามารถคิดว่าเขาจะเปิดใจไหมหรือว่าเขาจะแบบความ
ก็ผมเขาก็ยังคุยดีนะพี่แต่ว่าตอนนี้คุยแบบว่าพี่น้องมากกว่า
อันนั้นก็ยังเลย
คุยแบบเพื่อนไงปรึกษาเฉพาะเรื่องน้องหมาเลยเรื่องอื่นไม่มีเลยครับตอนนี้
อย่างที่ผ่านมาเราได้เคลียร์ดราม่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนุ่นหรืออะไรยังไงเพราะว่านุ่นเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
คนรอบข้างแบบคนที่
ครับ
เจอผลกระทบไป
คนที่สามต่างๆที่โดนเข้ามาโยงอะไร
หลังจากนุ่นออกมาพูดได้คุยกับนุ่นไหมครับ
ก็คุยครับคุยกันแรกๆนะครับน้องเขาก็เครียดไงผมก็บอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ห่างๆกันก่อนนะน้อง
เออ
น้องก็ไปใช้ชีวิตของน้องก่อนอะไรเงี้ยครับพี่เพราะจริงๆเขาก็มีแฟน
อ่า
เออ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่ได้ขอโทษนู่นหรือขอโทษอะไรอย่างงี้ปะ
ขอโทษครับพี่ก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวครับขอโทษน้องเขาที่ทำให้แบบว่าน้องเขาแบบโดนด่าลำบากอะไรเงี้ยครับขอโทษไปแล้วครับ
สำหรับพี่กี้มองว่าเหตุการณ์นี้คือแบบว่าน้องก็ก็โดนถล่มค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ใช่ครับพี่โดนหนักครับน่าจะโดนหนักที่สุดในชีวิตของน้องเขาแล้วมั้งครับ
อืม
ใช่ครับตั้งแต่น้องเขาเข้าวงการมา ใช่พี่ก็ขอโทษแล้วแต่ว่าขอโทษส่วนตัวนะโทรไปขอโทษ
ตอนนี้เรียกว่าเราเราเดินหน้าง้อก้อยอยู่ไหมคะ
ไม่เลยครับพี่ถ้าบอกว่าเดินหน้างอก้อยนี่คือไม่ได้แบบว่างอน้องก้อยเลยครับเพราะว่าก็เห็นเขาใช้ชีวิตทุกวันนี้เขามีความสุขแล้วเราก็โอเคไงเราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็ทำงานของเราก็โอเคต่างคนต่างมีความสุขก็โอเคครับพี่
รอบนี้อยากอยากโสดนานไหม
ฮะ
อยากโสดไปนานๆไหม
อยากโสดนานไหม
ก็ยังไม่อยากมีแฟนอ่ะตอนเนี้ยเออไม่ไม่รู้ว่าแบบว่า
อ่า ไม่ได้ปิดใจนะปิดใจเลยเหรอหรือว่าพักพักใจเลยช่วงนี้ไม่เปิดเลย
อะไรนะครับพี่ มันเพิ่งเลิกสองเดือนไงพี่
อืม
ใช่ไหมล่ะเพิ่งเลิกสองเดือนน่ะ
แต่มัน แต่มันแปลกมากเลยนะ
มันยังไวอ่ะ
เออ
กลุ่มเราเลิกกันมาเป็นโดมิโนเลยนะ
เออ
เออ
อาไทยแจ็คแฟนฉัน
ฮะ
การเออ
แก๊งเราอ่ะ
อ๋อไอ้แจ็คเหรอ
แก๊งก็
เออ
เลิก
ไอ้
โดน
กันมา
แจ็คโสดแล้ว
เออก็นั่นไง
เออ
อาไทยก็โสด
เลิก
ใช่ครับ
เออแก๊ง
เออ
มันเลิกกัน
เราก็จับตามอง
ดวงดวงดวง
ผมตอนนั้น
ดวง
อะไรนะครับ
ดวงคุณโสด
ดวงแก๊งจะโสดนะครับ
เออ
เออ
เอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่แจ็คแฟนฉันเขาก็โสดนะเขาก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นกับผมอะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเป็นทริปเยียวยาใจอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบพัก
เยอะ
เออเออไปตอนแรกเขาจะไม่ไปแต่ว่าพอเขาโสดเขาก็เลยขอไปด้วย
ผ่อน
อ่า
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เขาเขาโสดจริงไหมคะนิกกี้
อะไรนะครับ
อ๋อ
เขาโสดจริงไหม
เขาโสดจริงใช่ไหม
โสดจริงโสดจริงหลายคนอาจจะคิดว่าเขาแบบว่าโสดเพราะว่าโปรโมทเพลง
เออ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขาโสดจริง
เออ อ่า
แล้วแล้วมีข่าวว่าเขาไปคุยกับนางเอกจริงไหม
อะไรนะ
โสดปุ๊บแล้วคุยกับนางเอกคนใหม่เลย
อันนี้ไม่รู้อันนี้เขาพูดเอง
อ๋อเราไม่หลุดเหรอ
อ้าว
ผมไม่รู้
แต่สีหน้าเราดูเลิก
เออ
ผมผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
ลักนะนิกกี้
เออ
เออ
ถ้าพี่รู้พี่ก็ต้องไปถามเขาเอง
มีมูลนะข่าวนี้มันมีมูลนะ
อะไรนะ
มันมีมูลไหม
ข่าวนี้มันมีมูลนะ
อันนี้ผมไม่รู้เฉพาะเรื่องแจ็ค
อ่
เออ
อ่าไม่ใช่เรื่องผม
า
เออ
เรื่องแจ็คเรื่องแจ็ค
แล้วฮิวฮิวใจเพื่อนยังไงบ้างครับพี่นิกกี้
อะไรนะครับ
ดูแลใจเพื่อนยังไงบ้าง
ฮิวใจเพื่อนยังไง
เออดูแลใจก็ก็เนี่ยครับพี่ก็โอเคครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับมันก็โอเคก็ผู้ชายผู้ชายอ่ะมันก็เออ
เออตบไหล่ตบไหล่
จริงจริงเราสองคนเราสองคนปรับทุกข์กันไหม
ตบไหล่อ่ะ ไอ้แจ็คมันพึ่งไม่ค่อยได้อ่ะพี่
อ๋อ
มันมันเคยมาแบบมันเคยมาที่บ้านผมอ่ะ
อ่า
จะมาแบบปลอบใจผมอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่เห็นปลอบใจผมเลย
อ่า
มันแค่มันแค่ถามผมว่าเออโรงแรมแถวไหนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
มันดูแต่รูปหมอนวดอะมาบ้านผมอะ
อ่าเพราะวันนั้นเพราะวันนั้นแจ๊คพูดว่านิกกี้ก็โสดแล้วเดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมแบบผู้ชายผู้ชายแล้วเขาเลยถามว่ากิจกรรมแบบผู้ชายคืออะไร
ครับ ครับครับ
อ๋อกิจกรรมแบบผู้ชายครับพี่ก็น่าจะไปเที่ยวแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรกันงี้มั้งครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนมีแฟนก็ไปเที่ยวไม่ได้ไง
อ่า อ่า
อันนี้พอโสดกันก็ไปเที่ยวด้วยกันได้
เที่ยวแบบไหนเที่ยวญี่ปุ่นแบบ
ไม่มีใครว่า
แพ้กิจกรรมอะไร
แบบโสดๆเที่ยวแบบไหน
แพ้กิจกรรมอะไรไปบ้าง
ก็ไปเที่ยวแบบไปดูร้านราเมงครับ
เออ
ไอ้พูดจริงพูดจริงพูดจริง
เออ
เพราะว่าพี่เบียร์ใบหยกเขาเปิดร้านราเมงไง
อ๋อ
แล้วเขาอยากชวนหุ้นเขาก็เลยพาไปดูร้านราเมง
ไม่อ่า
แล้วก็จะเอาร้านราเมงมาเปิดที่เมืองไทย
อ่ะอันนี้คือเที่ยวแบบผู้ชายแล้ว
อ่า ใช่อันนี้คือเที่ยวแบบผู้ชายแล้วครับ
เป็นเป็นเป็นข่าวไหมคะเป็นราเมงข่าวไหมคะ
อะไรนะครับ
เส้นราเมงขาว
เป็นราเมงข่าวไหมคะ
เราเป็นเส้นขาวไหม
ไหม
ขาวจั๊ว
เอาอีกแล้ว
แกล้งแกล้ง
จริงๆเนี่ย
แล้วเส้นราเมงนี่คืออยู่แถวไหนคะ
อะไรนะครับ
เส้นราเมงอยู่แถวไหน
ไปฟุกุโอกะครับพี่
ฟุกุโอกะ
เพราะว่าบินไปโตเกียวก่อนแล้วก็ร้านราเมงอยู่ฟุกุโอกะ
อ่า
ก็เลยบินไปแบบว่าพี่มองมองผู้ชายไหมเนี่ย โอ้โห สัมภาษณ์ผมแต่ตามองผู้ชายตลอดเวลา เออ
นิกกี้กลัวไหมว่าพอเราโสดปุ๊บเราสาวเขาจะไม่กล้าเข้ามาอีก
ครับพี่
เออเราสาวเขากลัวกลัวที่เราพูดอะภาพภาพลักษณ์เราอะ
เราเราก็เราก็เข้าใจเขานะพี่เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบว่ามาดูตัวเองแล้วคงไม่ค่อยชอบตัวเองหรอกเพราะว่าภาพลักษณ์ก็มีแต่แบบว่าทะลึ่งเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็เข้าใจครับไม่ได้อะไรเลย
อ่า เรางั้นเราจะปรับภาพลักษณ์ไหมให้ดูแบบนิ่งๆขรึมๆบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องลันลา
อะไรนะครับ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้ว
อ่า
อ่า
อ่าตอนนี้เราก็รู้ตัวแล้วว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้วตอนนี้ก็พยายามจะไม่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่แบบว่าโดนเนื้อโดนตัวผู้หญิง
อ่า คือตัดตัดไปเลยเหรอเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่โดนตัวเลยพี่ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่แบบไอ้นั่นอ่ะ
เออ
เออ
เออยังไม่
เออเออ
ตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
โดนตัวเลยใช่ใช่พี่
เออ
เออเพื่อความมองใครอีกอะ
มองนิกกี้ค่ะ
เธอเธอหล่อวัน
อ๋อ
ต้องบันไดแล้วไม่มีใครมอง
เนี้ย
ครับพี่
โอเค
เหมือนเราเข็ดกับความรักไปเลยนะคะหรือว่าก็คือรอเวลาทำใจก่อน
เขาไม่เข็ดนะครับพี่เพราะว่าความรักที่ผ่านมามันก็มีความสุขไงน้องเขาก็แบบว่าดีมากครับก็ไม่ได้เข็ดครับพี่
เราเรามีผลกระทบจากทัวร์ที่โดนน้องลง
อะไรนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเรามีผลกระทบจากทัวร์ที่ลงน้อง
อ๋อมันก็มีอยู่แล้วครับพี่แบบว่าลูกค้าเขาก็แบบว่าชะลอไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะครับพี่อืม
แสดงว่าก็คือรายได้เราหายไป
โอ้ผมไม่เป็นคนไม่ได้แบบว่าเครียดไงผมก็เลยแบบว่าโอเคไม่มีใครจ้างผมก็ฟิตเนสอยู่บ้านแล้วกัน
นิกกี้ลูก
นิกกี้ถ้าเกิดนิกกี้ถ้าแบบเห็นก้อยเขามีความสุขแล้วถ้า
ไม่ได้เครียดอ่ะ
ซับหล่อหน่อย
อยู่วันหนึ่งเขามีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้โหยินดี
เราโอเคใช่ไหม
เขาจะโอเคใช่ไหม
มากๆครับพี่เพราะว่าเขาเป็นคนดีกันพี่
อืม
น้องก้อยอ่ะเขาเป็นคนดีมากอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเขาแบบเจอคนที่แบบว่าดีหรือว่าเหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็จะดีใจกับเขามาก
เราไม่เสียดายเหรอนิกกี้
อืม
ๆโอ้โหเสียดายไหมเหรอพี่ ไม่นะเพราะว่าสามปีที่ผ่านมามันก็มีความสุขแบบมากๆแล้วอะไรเงี้ยพี่
อ่า อ่าฮะ
ก็ดีใจกับเขาด้วยถ้าเกิดเขามีเพราะว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ
อืมแต่ก็ยังไม่ปิดโอกาสแต่ก็ยังไม่ปิดโอกาสถ้าถือว่าวันใดวันหนึ่งต่างคนต่างไม่มีใครแล้วรู้สึกว่าเออโอเคเราน่าจะปรับตัวเข้า
อืม ฮะ
พร้อมก็กลับ
กันได้ใหม่จะกลับ
ใช่ใช่
มา
มาใหม่
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่วันนี้ไง
อืม
อีกมุมคนก็ชมก้อยเยอะมากว่าแม้จะเลิกกันแต่ว่าก็ยังให้เกียรตินิกกี้เสมอ
ครับ
อืมต่างคนต่างให้เกียรติ
ใช่ครับ เพราะว่าเพราะว่าเลิกกันดีมากครับพี่เลิกกันดีมากแบบว่าเลิกกันดีอ่ะไม่ได้แบบทะเลาะกันเลยครับ
อืม
ตอนเลิกกันเลยก็แบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันครับพูดกันแบบดีๆครับ
พูดกันดีๆพูดกัน
ล่าสุดชาวเน็ตอยากได้เราไปเล่น เอ็ม วี เป็นฉาก
อ๋อไอ้แจ็คแฟนฉันมันถ่ายแล้วครับ เอ็ม วี อ่ะ
แล้วมาแจ้งอีก
แต่ว่ามีหลายคนที่ที่รอดูครับเขาก็จะหลอกมาริโอมาเล่นนิดนึงมีผมมาเล่นนิดนึงแล้วก็มีเบสคำสิงมาเล่นนิดนึง
เออ
ทุกคนมาเล่นฟรีหมดครับไม่มีใครได้ค่าตัว
อ่ะโอเคนะ
โอเคจ้า
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะนิกกี้
ขอบคุณนะครับพี่